สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงมีดคมและมีดไม่คมกันนะครับมีหลายๆคนสงสัยว่าถ้าอยากควงมีด balisong เนี่ย ควรเริ่มจากคมหรือไม่คมดีมันแตกต่างกันยังไงบ้างบางคนอาจจะคิดว่าเริ่มจากมีดคมเก่งไวกว่ามีดไม่คมบางคนอาจจะคิดว่ามีดไม่คมเก่งไวกว่ามีดคมจริงๆมันมีข้อดีข้อเสียคนละแบบครับเดี๋ยวมาดูกันเรามาเริ่มกันที่มีดคมก่อนนะครับในส่วนของมีดคมเนี่ยข้อดีคือเวลาฝึกเนี่ยครับไหวพริบเราจะต้องรวดเร็วกว่ามีดไม่คมเนื่องจากเราโดนบาดได้จริงมีคมจริงดังนั้นเวลาจังหวะที่เราควงอยู่เนี่ยครับ เราจะต้องรู้ว่าคมอยู่ตรงไหนแล้วถ้าคมใกล้บาดปุ๊บหลายๆครั้งเราจะปล่อยมีดออกจากมือก่อนได้ทันนะครับก็จะได้เปรียบในเรื่องของไหวพริบหรือว่าการที่มีคมเนี่ยก็ทำให้เราระมัดระวังได้มากขึ้นนะครับแต่ในทางกลับกันแบบมีคมเราจะฝึกควงท่าที่ยากๆเนี่ยได้ค่อนข้างช้าเช่นท่าโยนในเมื่อมันมีคมเนี่ยครับเราไม่สามารถโยนมั่วๆเพื่อลองผิดลองถูกได้นะครับเราก็ต้องอาศัยโยนให้ถูกต้องจริงๆไม่สามารถลองผิดลองถูกได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คืออาจทำให้เกิดบาดแผลหรือการบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของมีดไม่คมนะครับมีดไม่คมข้อดีคือเราสามารถลองผิดลองถูกได้ครับสมมุติว่า เราอยากได้คอมโบโยนท่าโยนเราสามารถลองโยนได้เลยรับได้ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรเพราะมันไม่บาดนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของการฝึกต่างๆบางท่าเนี่ยครับโอกาสบาดง่ายแต่พอใช้มีดไม่คมปุ๊บเราสามารถฝึกให้ชำนาญก่อนได้นะครับด้วยการลองผิดลองถูกได้พลาดเราก็ไม่บาดเจ็บนั่นเองแล้วก็ไม่ต้องคอยปล่อยมีดออกจากมือนะครับเวลาคมใกล้นิ้วแต่ในข้อดีก็มีข้อเสียครับคือการที่ไม่คมเนี่ย พอเราไม่กลัวคมแล้วเนี่ยครับเวลาเราไปจับมีดคม เราจะไม่ค่อยกล้าควงเท่าไหร่เหมือนกับว่าเราไม่ชินกับความคมมาก่อนเรากลัวโดนบาดนะครับทำให้การคมเนี่ยไม่สวยไม่ลื่นไหลเหมือนมีดซ้อมนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของไหวพริบนะครับเนื่องจากตัวคมเนี่ยจะให้ไหวพริบในการหลบหลีกนะครับเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณที่ว่องไวกว่านั่นเองนะครับก็ เป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันดังนั้นถามว่ามีดซ้อมกับมีดคมอะไรควงแล้วเก่งกว่ากัน1อยู่ที่การฝึกซ้อมครับทั้ง2อย่างเนี่ยเราจะได้เปรียบกันคนละอย่างมีดคมเนี่ยได้ในเรื่องไหวพริบครับเราก็จะเก่งในเรื่องของท่าที่ต้องอาศัยการหลบหลีกหรือว่าไหวพริบเป็นหลักนะครับส่วนมีดซ้อมเนี่ยเราก็สามารถเก่งได้ในเรื่องของท่ายากๆที่เราเอามาฝึกให้คล่องนะครับแต่ก็ทำให้การกลับไปควงในมีดคมเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากลำบากนิดนึงนะครับดังนั้นอีกหนึ่งจุดในมีดซ้อมที่ผมจะแนะนำนะครับคือให้คิดไว้เสมอว่ามันคมครับดังนั้นเวลาเราจะโดนบาดเนี่ยก็ให้เราหลบเหมือนที่เราเล่นมีดคมเลยนะครับแบบนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มไหวพริบได้ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มควงผมเริ่มจากมีดคมมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ควงมีดคมมาโดยตลอดนะครับก็ คิดว่าไม่ว่าจะเป็นมีดคมหรือมีดซ้อมก็ตามหลักๆอยู่ที่การฝึกฝนนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้คนที่กำลังสนใจเลือกนะครับระหว่างมีดคมกับมีดซ้อมจะเลือกแบบไหนดีลองตัดสินใจดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ